กลับมาในช่วงนี้นะครับช่วงสุดท้ายของรายการ
ครับ
A-POP ในช่วง Pop Issue นะครับเรามีโอกาสได้พูดคุยนะฮะกับ
อ่ะ
2 พระเอกนะฮะคุณเรย์แมคโดนัลล์และคุณอันดาเอเวอร์ลิง
เอเวอริงแฮมง่ายๆพอไม่ต้องให้มันยากครับผม
อ๋ออะไรครับ <laughs> กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ OT ผีโอเวอร์ไทม์
ครับผมนี่เขามีท่านี้
ใช่แล้วนะครับและจะบอกว่ามีโอกาสได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในรอบสื่อมวลชนมา
เล่าเลยไหมเป็นไงเรื่องเป็นยังไง spoil เลย
โอ้ย มันเดาไม่ได้
<laughs> ต้องไปดูกันเองนะฮะตอนนี้อยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วด้วย
มันเป็นเรื่องที่ เดาไม่ได้น้องวีเดาไม่ได้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตลก
ครับ ผีหลอก
ผีหลอกหลอกผีผีหลอกคน
คนหลอก
คนหลอกคน
คน คนหลอกผี
คนหลอกผี เจ๊โอ้ยเต็มไปหมดเลยอย่างนี้ต้องไปดู
พอครบแล้วแหละครบแล้วแหละ ต้องไปฟังแล้วแหละว่าพี่อนันดาเอเวอริงแฮมกับพี่เรเนี่ยเขาจะพูดถึงหนังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
นะฮะ ใช่แล้วถูกต้องนะครับ
รู้สึกว่าจะมีความรู้นะฮะแล้วก็สาระต่างๆมากมายในการสัมภาษณ์ครั้งนี้
มากมายสอดแทรกในการพูดคุยกันอยู่
ถูกต้องคุณธรรมต่างๆมาเพียบ
นะฮะ หูเยอะมากเยอะมากจริงๆนะฮะต้องรอติดตามนะครับแล้วก็อยากจะให้ไปติดตามชมภาพยนตร์กันนะฮะของ
สอดแทรกตลอดลองฟังสัมภาษณ์ครั้งนี้ดูนะครับ ครับ
Five Star Production นั่นเองกลับมาทำภาพยนตร์ผีอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างไรไปติดตามในสกู๊ปกันเลยครับ
Pop Issue
เขาบอกเป็น1 ใน 5โรงแรมที่ผีดุที่สุดในอาเซียน
มึงไปถ่ายรูป location งานแต่งมาให้กูเลยนะ
พี่เห็นรองเท้าหนูไหม
ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งไอ้อะก็จะทำแต่โอทีอยู่นั่นน่ะกูเลยเล่นแม่งเลย
นี่เป็นข้อมูลสถานที่จัดงาน เป็นโรงแรมของผมเองซื้อไว้นานละ อีก2 อาทิตย์งานแต่งต้องพร้อม งานนี้งบไม่อั้น
พี่เห็นอะไรตรงนั้นป่ะ ก็หนูบอกแล้วไงพี่ว่าที่นั่นอ่ะผีดุ
กูให้เลือกถ้าทำงานนี้จบนะเว้ยกูจ่ายโบนัสทุกคน6 เดือน สรุปว่าทุกคนเอาใช่ไหม โถ่เอ้ย เป็นมีอะไรเลยฮะ โอ้ดูหน้ามันดิ มึงรู้หรือเปล่าว่าที่นี่มีแต่ผีอ่ะ
แต่ถ้าเราเลิกตอนนี้ยังทันด้วย
ถ้าใครกลับบ้านนะเตรียมหางานใหม่ได้เลย
Well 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 ไม่ต้องกลัวนะครับ พี่ไม่ทำอะไรหรอก
มันมีคนตายจริงๆแล้วด้วยมึงก็กลับไปเลยคนเดียวแต่อย่างมึงจะกูมึงผมมึงจะถอยแล้วมึงจะสุภาพมึงเลือกอะไรบางอย่างได้ไหมก็กูเกลียดนี่ครับ
เพราะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันงานเนี่ยเราจะได้สนุกสนานเฮฮากันอย่างแน่นอน
ตัดวงจรกล้องของมันให้หมด
อุ๊ยอะไร เห็นผีเหรอ
นมโดนแขน
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะฮะกับ Pop Issue นะครับวันนี้เรามาอยู่กันนอกสถานที่นะฮะแล้วอย่างที่ได้ชมภาพยนตร์ตัวอย่างไปนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง OT นะฮะตอนนี้เรานั่งอยู่กับ 2 นักแสดงแล้วนะครับคุณอนันดากับคุณเลนะฮะสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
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 Pop Issue ครับ
Pop Issue เป็นช่วง Pop Issue ครับพี่ ใช่ฮะเราจะพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้
ทำไมต้องทิชชู่นะ
มาทำอะไร
ดูแล้วเศร้าอย่างนี้
หนังเรื่องนี้เศร้า
เศร้ามากเป็นหนังดราม่า
ดราม่า
เพราะที่ทราบๆกันอยู่ว่าพี่จ่อยอนันดาของเราเนี่ย
ครับผม
น่าจะชอบเล่นหนัง
ถ้าเรียกให้เต็มต้องจ่อยอนันดานะ
ครับผม
จ่อยอนันดา everywhere
everywhere
ปีนี้
แมทธิวด้วยแมทธิว
แมทธิว everywhere
จ่อยอนันดาแมทธิว everywhere
ทำไมจะต้องเป็นจ่อยอนันดาแมทธิว
everywhere
ครับ
เดี๋ยวก่อนแกยังไม่ตอบคำถามเราเลยทิชชู่คืออะไร
ช่างมันเถอะเมื่อกี้เขาบอกว่าชื่อ Pop Issue แล้วก็บอก
Pop Issue แก้ให้แล้วแก้ให้แล้วพี่อนันดาแก้เรียบร้อย
หนังเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับดราม่าอกหักรักคุด
ไม่ใช่หนังผี OT OT
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เออ
OT
จะได้ไม่ต้องเล่าให้ฟัง
ผี overtime มีท่าสงสัยผมสงสัยท่าคืออะไรพี่
คืออะไรฮะ
บอกตรงผมยังสงสัยอยู่
เฮ้ยแล้วคนที่นิ้วนี้ขาดเนี่ยมันทำไงวะ
ไม่ได้
แล้วถ้าเป็นนิ้วล็อกอย่างนี้ทำไง
มันก็ต้องมันน่าจะทำได้แหละก็ประมาณนั้นเข้าเรื่องหนังอะไร
มันมีความหมายไหมพี่ท่าเนี้ยมันมีไหม
มันอาจจะประมาณว่า บางนิดนึงเอ๊ะฉันจะไม่บอกเธอหรอกว่าจริงไม่จริง
จริงไม่จริง
หรือแผนอะไรเงี้ย
ผีหรือแผน
ก็เหมือน
ผีหรือแผน
ไอ้ฝรั่งอะหนังมันชอบมีตอนโกหกมันก็จะทำนิ้วอย่างนี้แล้ว
อีไ
ใช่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 
หรือว่าเป็นโมฆะอย่างนี้
ผีหรือแผน
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคต่อใช่ไหมพี่จากตีสามคืนสามทีดี ภาพยนตร์เรื่องตีสามคืนสามทีดีตอนนั้นมันเป็นยังไงพี่เรื่องราวคร่าวๆ2-3 ปีที่แล้ว
ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นน่าจะประมาณสัก2-3 ปีที่แล้ว มันก็จะมีเรื่องตีสามใช่ไหมครับ
ภาพยนตร์เรื่องตีสามคือสามทีดี
ตีสาม
ซึ่งมันรวมมาไว้สามเรื่องด้วยกัน
ตีดีใช่มันจะมี 3เรื่อง
เออ
มีเรื่อง1 2 3
ครับ
เรื่องเอาเรื่องนี้ก่อน
เรื่องโอทีเนี่ย
โอที
เป็นเรื่องสุดท้าย
อืม
อ่า
ใช่เรื่องโอทีตอนนั้นผม เล่นกับพี่ชาคริตแย้มนาม
ครับผม
เคยได้ยินใช่ไหมนักแส
เคยได้ยิน
คุณมากเลยพี่
ดงคนนี้
คุณ
ชาคิด
ฮะ
น่าจะเคยเห็น
คุณชาญอะไรเนี่ย
ครับผม
เล่นกับคุณชาญ
อ่าฮะ
ใช่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง
พี่นาอยู่ด้วยไหมภาคนั้น
พี่อนันดาตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็น
อยู่ in spirit
อ่าฮะ
in spirit
In spirit แปลว่า
แต่
คือเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ ยู่แต่ จิตใจวิญญาณ
อ๋อด้วยวิญญาณ
ไม่ได้เป็นผีนะ
แต่ว่า
แต่ส่งใจมาช่วย
ส่งใจมาแสดงด้วย
อ่า
เพราะว่าเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ในบริษัทการันที
ถูกต้อง
อ๋อเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นโอเค
อืม
ใช่ผู้ถือหุ้นนั่นก็คือพี่ชาคริตก็ชื่อการันในเรื่อง
ครับอืม
ครับผม
ส่วนผม
พี่เลเล่นเป็นทีเ
ก็เป็นที
อืม
ฉลาด
ออ
อ่านมาเมื่อกี้นี้
ผมอ่านสคริปต์มาแล้ว
ทำกันบ้านมาดิ
อ่านมา
ครับผม
น่าจะรุ่งนะฮะ
พี่อนันดาก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วน
ตอนนั้นยังไม่มานี่พูดถึงภาคแรกอยู่
หุ้นส่วนไฟสตาร์หรือว่าอะไร
โอเคโอเค
อันนี้เอาด้วยแล้วเอาด้วยแล้วไม่เลิก
ไปกันใหญ่ท่านผู้ชมทางบ้านอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะ
เออ
ไม่ครับคราวนี้เนี่ย
สาระกำลังจะมาถึงใช่ไหม
คือด้วยความที่มันเป็นเรื่อง OT ใช่ไหมครับก็ย่อมาจาก
โอที
Overtime
overtime ทำงานนอกเวลา
ครับ
ในบริษัทเราเนี่ยบริษัทการันตีเนี่ยก็จะมีรุ่นน้องนู่นนี่นั่นที่แบบว่าเวลาทำงานก็จะไม่ทำงานกันนะครับ
อ่า ครับผม เออแล้วทำอะไรกัน
ก็จะเล่น Facebook เล่น
เล่น Facebook
เช็คอินสตาแกรมคือไม่ทำอะไรเนี่ย
แชทกับสาวเอ้ยอะไรเอ้ย
และในเรื่องเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องปกติเลยนะเนี่ย
อะไรเงี้ย
มันมีความสนุกอย่าง
ใช่ไหม
ใช่
หนึ่ง
ฮะ
ครับผม
เขาเฮ้ยพี่ฟังผมปะเนี่ย
ไม่เธอคุยไปตรงไหนคุยตรงนี้
เออเออเออ
เออ
รายการเดียวกัน
อ๋อโอเค
คือในเรื่องเนี่ยอย่างที่พี่บอกทำโอทีถ้าทำกิจกรรม
เออ อ่ะมันก็เกิดในออฟฟิศเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในออฟฟิศ
ในออฟฟิศแล้วมีการแกล้งกัน
ใช่คือคราวนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของบริษัทที่แกล้งแล้วก็ด้วยความที่เป็น
ครับ กี่แกล้งแล้วแกล้งยังไง
รุ่นน้องที่สนิทสนมกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็จะแกล้งกันไปแกล้งกันมาเพราะว่าไม่อยากให้พนักงานหรือรุ่นน้องต่างๆไม่ใช่เบื่อคือจะได้เลิกทำโอทีสักทีเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากจ่ายเงินค่าโอ
มันเบื่อมัน อ๋อ ไม่อยากเสียตังค์เข้าโอที
ใช่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่มันสนิทกันมากใช่
ครับ
เออ
ไหมสำหรับคนในบริษัทอะไรเงี้ยมันก็กล้าแกล้ง
อืม
เออ
เจ้านาย
แล้วเราแกล้งยังไงอ่ะ
โอ้มันแกล้งเยอะมากคือพลิกไปพลิกมาจนสุดท้ายเล่าถึงสุดท้ายแล้วกัน
เยอะมาก
อ่า
เรื่องแย่ๆมันก็เกิดทำให้แบบว่ามีสองคนรุ่นน้องหรือพนักงานในออฟฟิศเนี่ยนิ่งหน่องเสียชีวิตไปสองท่านนั่นเอง
อ่าฮะ ครับ เสียชีวิตสองคน
อืม
ใช่มันก็เลยต่อมาภาค
ต่อมาจากตรงมาตรง
ภาค
นี้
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 ใช่
นะฮะคุณนาดาเองรับภาคนี้เล่นแบบว่าดูกวน
เออ
ครับ
ๆดูเล่นยาก
เล่นยากไหมพี่
เล่นเป็นตัวเอง
เล่
การแสดง
นตัวเอง
นะแต่
จริงๆแล้วผมเล่น
เร็วประมาณนั้นเลยนะตัวจริงอ่ะ
ผมว่าตัวจริงเลวไป
เฮ้ย
โอ้ย
เผาเหรอ มีเรื่องกับเผาไหมพี่
เป็นไงฮะสำหรับ เรื่องนี้
คือสนุกนะอยู่กองถ่ายสนุกมากคือเรามันพอเราเจอตัวละครที่มันแบบ เอาแบบพูดจริง ๆ นะมันทำอะไรแล้วมันไม่ผิดอ่ะ
อ่า
ทำอะไรก็ไม่ผิด
คือเราแสดงอะไรมันก็ไม่ค่อยผิด เพราะมันเป็นคนเลวที่มันเห็นแก่ตัวอยู่แล้วไง
เออ
คืออ่ะหนังผีคิดว่าต้องมีผีใช่ไหม
มันต้องมีผีอยู่แล้ว
แต่เรื่องนี้ยากกว่านั้น
เออ
ต้องลองไปดูเพราะว่าไอสโลแกนของเรานี่คือ
คือ
ผีหรือแผน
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 มันมีอะไรซ้อนอยู่
คือในนั้นเนี่ย
อืม
คือต้องไปดูเอาเอง
ต้องไปดู
มันคือผีหรือเปล่า
อยากรู้ว่าเรื่องคนดูเนี่ยที่กลัวผีอ่ะจะมาดูเรื่องนี้ได้ไหม
ดูได้ผมว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่กลัวและกล้าที่จะมาดูหรือว่าคนที่กลัวมากไม่กล้าที่จะมาดู
อ่า อ่าฮะ
ก็ควรที่จะมาดู
ก็ควรจะมาดู
ใช่อาจจะมากับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีฉากอะไรน่ากลัวหรือว่าผีอะไรออกมา
โอ้เอากอดแฟนอ๋อ
อย่างเงี้ย
เออจิ้นไปอีก
ไม่ว่าจะกลัวผีหรือว่ากลัวแผนหรืออะไรก็แล้วแต่คือควรจะมาดูกัน
ก็มาดู
ใช่เพราะว่าลองดูแบบบอสสามคนนี้เนี่ย
ครับ
ลองดูหน้าตาแต่ละคนนะฮะหน้าตาที่
มี character ชัดเจน
ใช่ว่าแบบว่าเอ๊ะมันจะเจอผีจริง
ใช่ไหม
มันจะมีผีจากภาคที่แล้วตามมาหลอกหลอนมันจะเป็นแผนทั้งหมดที่เขาวางไว้อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคไอ้ trailer ที่เราได้ดูไปมันอาจจะตัดไปทางฮานิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ขนาดนั้น
เขาเก็บไว้มันเป็นแผน
เออ
แล้วนอกจากความน่ากลัวที่ได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ มันจะมีอารมณ์อื่นๆอีกไหมพี่
อ๋อไม่มีเลย
ไม่มีแล้วอารมณ์กลัวอย่างเดียว
จบอ่ะ23 ตุลาเจอ
มีอะไรในหนังให้คน
มีไหมอะ
ตื่นเต้นตกใจ
หลายๆคนดู teaser ได้เสียงหัวเราะเหมือนกัน
มันมีมาเรื่อยๆครับด้วยความที่เป็นสไตล์แบบกวนๆของพี่ทอม
ครับ
ที่กำกับมาตั้งแต่ภาคแรกอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีอะไรที่เราแบบเอ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่ามันสามารถแกล้งกันได้ขนาดนี้หรือว่าเรื่องของเทคนิคพิเศษต่างๆที่สามารถคิดและประดิษฐ์มาหลอกคนดูได้
จริงๆอ่ะเราว่าไอ้เรื่องนี้มันสุดท้ายแล้วเนี่ยคือมันสะใจอ่ะ
สะใจ
มันดูเพื่อความสะใจอ่ะเพราะเราพอเราเห็นไอ้คนบ้าๆพวกนี้มันทำอะไรแบบ
หลุดโลก
เพี้ยนๆของมันอ่ะ
เออ
มันพอมันหลุดมันหลุดสุดจริง ๆอ่ะพอเราดูเราก็แบบผมจะมีความรู้สึกเดี๋ยวสุดท้ายคุณจะเริ่มเชียร์แล้ว
เออ
โหจะจัด
เชียร์หนักกว่านี้
หนักเลย
จัดหนักเลย
จัดเต็มเพราะกำลังสะใจอยู่ไง
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามแล้วกัน
ติดตาม
23 ตุลาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะนำเสนอเรื่อยๆว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะฮะวันนี้เป็นแค่เขาเรียกว่าเริ่มต้น
ครับผม เออนะฮะ
ก็ต้องรอติดตาม
สองนักแสดงครับผม
นะไม่ใช่มีแค่2คนนะก็ยังมีนักแสดงอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะมาคนละนิดละหน่อยคนละนาที2นาที
นักแสดงหน้าใหม่ด้วย
10 วิ
หนังมันยาวแค่ไหนพี่ไม่ใช่ออกคนละ30 วิ
15 นาทีไม่
ที่เหลือเป็น location ไง
เราจะทำรอบ
เออ
จะบ้าเหรอ
ที่เหลือเป็นตึกแล้วก็ใส่ sound เข้าไปแล้วก็เป็นตึกก็ใส่จะตึง
เออ
ได้ไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
แล้วก็จะมีโดรน haul shot อยู่ประมาณวันหนึ่ง
เออ
เป็นหนัง art
อ๋อ
หนัง art หนัง art
เขาว่าเขาใช้เทคนิคพิเศษไอฮอด้วยนี่พี่ใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ก็มี
มีเพิ่มเอามาเข้าไปใช้ในหนังด้วย
ทุ่มทุนสร้างมากครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็เราหวังว่าน่าจะทำรายได้ถล่มทลายคือก็ไม่ได้หวังอะไรมากถ้าถามนะครับ
ครับสักเท่าไหร่ดี
วันแรกก็ 3,000 ล้านก็พอ
ใช่เบาๆ3,000 ล้านเบา
เออใช่
ไม่ต้องการ
แล้ววันที่สอง
มากหรอ
เขาขอเงินคืน
ไปดูไปสองไปดูแผ่นดีกว่า
เออ
ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะฮะนี่เป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมครับกับภาพยนตร์เรื่อง
ครับผม
OT นะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับพี่เรด้วยขอบคุณพี่อนันดาด้วยนะทั้งคู่เลยขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พูดถึงปุ๊บเธอโผล่มาปั๊บเลยข้อมือขมับจูบโชว์ปุ๊บมาเลยเอาแซ่ผมคิดว่านางใช่ผมคิดว่าเธอใช่เธอใช่ใช่นางในฝันเธออยู่แผนกไหนทำงานตำแหน่งไรช่วยหน่อยนะเจ้านายเธอเป็นใครกันผมคิดว่านางใช่ผมคิดว่าเธอใช่เธอใช่ใช่นางในฝันเธออยู่แผนกไหนทำงานตำแหน่งไรช่วยหน่อยนะเจ้านายเธอคนนั้น
มึงจะให้พี่บอกจริงๆใช่ไหม มึงทำใจดีๆนะมึงสูดหายใจลึกให้ลึก ที่แกเจอ มันเป็น ผี
นั่นแหละครับ การสัมภาษณ์ที่เรียกได้ว่าสนุกสนานที่สุดเท่าที่
ครับ
เคยพบเจอมานะครับ
สรุปแล้ว OT คืออะไร
OT โอผีโอเวอร์ไทม์ตามชื่อเรื่องเป็นผี
เรารู้เรื่องไหมเมื่อกี้นี้
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะคุณผู้ชมต้องไปดูแล้วกันนะฮะแต่ว่ามีโอกาสได้ไปดูรอบสื่อมวลชนมาแล้วไงก็
ครับ
น่าติดตามนะฮะเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะฮะขอบคุณคุณเรกับคุณอนันดาด้วยแล้วกันนะครับ
อ่า ได้แล้วครับ
นี่เป็นเรื่องราวของรายการ APOP ในวันนี้นะฮะกับวันหยุดดีๆแบบนี้นะฮะหลาย
ครับ
ๆ ท่านอาจจะออกจากเสร็จรายการเราอาจจะไปกินข้าวเที่ยงไปนอกบ้านกันนะฮะไงก็ดูแลรถราความปลอดภัยด้วยแล้วกันนะครับในวันนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับ
ครับผมขอบคุณสภาพพิธีกรนะครับจากเธียเตอร์ด้วยครับ
กลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่นะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทางAMARINTV HD ช่องหมายเลข 34 นะครับและก็ในช่วงข่าวค่ำนะฮะ2ทุ่ม15
ครับ
เป็นต้นไปวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How you doing?